ไปแล่เทศกาลกินเจกันบ้างค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วเป็นวันสุดท้ายของการกินเจสิ้นสุดของเทศกาลกินเจนี่ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมผัดหมี่มงคลเก้าเซียนกระทะยักษ์เปิดงานอิ่มบุญกินผักปิดถนนกลางตลาดท้ายเมืองจังหวัดพังงากินอาหารเจฟรีว่าหนึ่งร้อยร้านค่ะ
อืมครับ ครับ
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงารวมกับเทศบาลตำบลท้ายเมืองก็จัดกิจกรรมอิ่มบุญกินผักตลาดท้ายเมืองในงานประเพณีถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับเกียรติจากนายนเรศ ธำรงทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งก่อนพิธีเปิดก็ได้รวมกับประชาชนยืนไว้อาลัยพระพันปีหลวงเป็นเวลาหนึ่งนาทีเสร็จจากพิธีเปิดก็ได้รวมผัดหมี่เก้าเซียนมงคลกระทะยักษ์แจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมงานขณะที่ภายในงานก็มีสุ่มอาหารเจหลากหลายเมนูแจกฟรีมากกว่าหนึ่งร้อยสุ่มค่ะประเพณีถือศีลกินผักก็เป็นกิจกรรมที่ชาวไทยเชื้อสายจีนได้ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นเวลานานเป็นประเพณีที่หล่อหลอมจิตใจของคนให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดีคือคิดดีพูดดีทำดีบำเพ็ญศีลสมาทานไม่รับประทานอาหารคาวละเว้นไม่กระทำการเบียดเบียนสัตว์โลกอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้ชุมชนทางเทศบาลตำบลท้ายเมืองร่วมกับอบจ.พังงาได้จัดงานนี้ขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากทางภาครัฐและภาคเอกชนเป็นอย่างดีค่ะ
นายบำรุงปียนามวานิชนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาก็บอกว่าตนเองนี่ได้ริเริ่มการจัดกิจกรรมงานอิ่มบุญกาวบาสืบสานประเพณีถือศีลกินผักของจังหวัดพังงาในพื้นที่ตลาดพังงาตลาดโคกกลอยตลาดไทยเมืองและก็ตลาดตะกั่วป่าเป็นประจำทุกปีนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ได้ร่วมกับท้องถิ่นจัดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับนายนเรศธรรมรงค์ทิพยคุณรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็บอกว่าขอบคุณทุกภาคส่วนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสืบทอดประเพณีอันดีงามที่ได้ปฏิบัติสืบเนื่องกันมาอย่างยาวนานเป็นการส่งเสริมประเพณีวัฒนธรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมให้เป็นที่รู้จักกับชาวไทยและก็ชาวต่างชาติและก็สร้างความรักความสามัคคีของประชาชนในชุมชนสร้างทัศนคติจิตสำนึกที่ดีในการโยรวมกันอย่างสมานฉันท์โดยเน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในชุมชนนะครับ